เรื่องย่อเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี หก แม่ยี่สุ่น หวังแย่ง ขุนเอก หาทางทำของใส่ คำดวง เรื่องย่อเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง My Sassy Wedding สองพันยี่สิบห้า ละครไทย พีเรียด โรแมนติกคอมเมดี้แอคชั่น เมื่อภารกิจซื้ออาวุธปืนเพื่อปกป้องเมืองกลายเป็นภารกิจหาภรรยากำมะลอ การพบกันของท่านขุนเอกและนายฮ้อยคำดวงจึงเริ่มขึ้น นำแสดงโดยเจมส์จิรายุและเบลล่ารานีออกอากาศทุกวันพุธ พฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม เริ่ม สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องราวเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี หก เรื่องย่อเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี หก หลังจากที่คำดวง เบลล่ารานี เจ็บตัวเพื่อช่วยขุนเอก เจมส์จิรายุ จนพ้นข้อกล่าวหาเรื่องฆ่าคนได้ทั้งคู่ก็สนิทใจ จนกลายเป็นความรู้สึกดีๆที่กำลังก่อตัวขึ้นโดยไม่รู้ตัวและความสนิทสนมแบบผัวเมียที่ทั้งคู่แสดงออกมาก็ทำให้แม่ยี่สุ่น แบมสราลี ร้อนอกร้อนใจไม่หยุดจนถึงขั้นที่คุณพระสมิง ไอซ์พานุวัฒน์ดูออกบอกเลิกเป็นชิ้นกันทันทีแม่ยี่สุ่นแค้นใจดังไฟสุมอกคิดแก้แค้นด้วยวิธีการทำของใส่คำดวงหวังทำลายชื่อเสียงคำดวงให้ป่นปี้เพื่อจะได้แย่งขุนเอกคืนกลับมาอีกครั้ง ติดตามละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงตอนที่ หก ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม